สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ ขายบ้านสวน 6 ไร่ 176 ตารางวา อยู่ที่สกลนครนะคะ ห่างจากตัวเมืองสกลนคร 8 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากสนามบิน 15 กิโลเมตรนะคะ อยู่อำเภอเมือง อยู่ตำบลห้วยยางนะคะ อยู่บ้านบอน อำเภอเมืองสกลนครนะคะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศครึ้มๆ ที่ดินถมแล้วนะคะ 6 ไร่ 176 ตารางวานะคะ ติ๊กขายในราคา 6,500,000 บาท ที่ดินเป็นโฉนดนะคะ ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตนะคะ พร้อมนะคะ ไม้ผลไม้ยืนต้นเต็มพื้นที่นะคะ ไม้ผลเก็บผลผลิตได้ ยกเว้นทุเรียนนะคะ มีอยู่ 5 ต้น ยังไม่ได้ผลผลิตนะคะ 6 ไร่ 176 ตารางวานะคะ เบอร์โทรศัพท์ติ๊ก 0876219839 นะคะ ห่างจากถนนสายหลัก 500 เมตร 400 เมตร 500 เมตรนี่แหละค่ะ ห่างจากถนนสายหลักนะคะ บ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ผักหวานป่า 30 กว่าต้น มะนาว 30 กว่าต้นนะคะ ไม้ผลมีทุกอย่างนะคะ พยุงยางนา ยางนานี่ลงเชื้อเห็ดได้เลยนะคะ 6 ไร่ 176 ตารางวา เรากำลังเคลียร์พื้นที่นะคะ ในสวนติ๊กด้านหน้านะคะ ด้านหลังน่าจะเดินไม่รอดวันนี้นะคะ สนใจติดต่อติ๊กมาได้นะคะ 6,500,000 บาทค่ะ ระบบน้ำในสวนใช้โซลาร์เซลล์นะคะ โซลาร์เซลล์สี่แผง โอ้ บักสีดา สุกแล้วเด้อนี่เด้อ สุกแล้วเด้อนี่ พร้อมกินแล้ว <laughs> ในสวน ในสวน บรรยากาศในสวนมาให้ชม มีทุกอย่างนะคะ ไม้ผลไม้ยืนต้น อันนี้ฝั่งหน้าบ้านนะคะ ฝั่งศาลหน้าบ้าน เป็นมะนาวแล้วก็ไม้ยืนต้นผสมผสานนะคะ พวกบ่อมะนาว เพิ่งตัดแต่งกิ่งไปค่ะ หน้าบ้าน เอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะ 6 ไร่ 176 ตารางวา อันนี้ที่ขุดคลองนะคะ สามารถเลี้ยงปลาเข็งเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรได้ ขุดคลองยาวอยู่นะคะ เลียนแบบธรรมชาติ วกไปวนมา คือทำหลายคลิปแล้วคนดูคงจะเบื่อนะ มาหน้าบ้านนะ กล้วยน้ำว้า ส่วนมากเป็นกล้วยหอมทองในสวน กล้วยหอมทอง ไผ่เลี้ยงน้อง ไผ่กิมซุง ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้ง ไผ่ซางหม่นนะคะ ในสวน มะพร้าวก็มีหกต้นนะคะ ขนุนนี่เต็มสวนนับไม่ถูก ไม่ ไอ้นี่นะคะ มะม่วงนี่เยอะมาก ในสวน เก็บผลผลิตได้ทุกอย่างนะคะ อันนี้ผักหวานป่า อันนี้ต้นไม่ใหญ่นะคะ ต้นใหญ่นี่อยู่ส่วนมากอยู่ข้างหลัง อันนี้เลาะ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  เดี๋ยวก็ประมาณเดือนหนึ่งก็แตกยอดนะคะ มะขามป้อมกำลังแตกใบอ่อน น่าจะ อ๋อ ทั้งแตกใบอ่อนทั้งออกดอก มะขามป้อมยักษ์นะคะ ได้ผลผลิตแล้วปีก่อน ปีนี้เพิ่งจะ นะคะ บรรยากาศในสวนมาฝากนะคะ สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ 0876219839 นะคะ 6 ไร่ 176 ตารางวานะคะ อยู่บ้านบอนสกลนครนะคะ อยู่บ้านบอน ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองสกลนครนะคะ 0876219839 ค่ะ ติ๊กนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะ พี่น้องเด้อ ขอบคุณมาก ขอบคุณแฮงๆ ขอบคุณหลายๆ อากาศที่สกลนครเริ่มเย็นละ รักษาสุขภาพนะคะ ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ